ครูมาจากอะไรรู้ไหมเหนื่อยมาทั้งชีวิตทุกคนทำธุรกิจตั้งแต่ยังไม่อายุยี่สิบตั้งแต่ยังเรียนอยู่ทุกคนค่ะเรียนอยู่ค่ะ ครูทำงานตั้งแต่ครูเรียนอยู่นะคะจนมาที่สุดที่ครูเล่าให้คุณฟังว่าธุรกิจครูล้มหมดเลยนะคะธุรกิจที่ครูหมุนเงินเป็นร้อยร้อยล้านล้มละลายละเนระนาดค่ะลูกน้องครูเป็นร้อยร้อยคนกระจัดกระจายหายหมดนะคะธุรกิจครูไปไม่รอดสักธุรกิจนะคะไม่ใช่ครูไม่เก่งแต่ครูป่วยอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่ในที่สุดครูกลับมาค้นพบศาสตร์ศาสตร์หนึ่งทุกคนซึ่งเนาะจะไม่เล่าลึกเพราะว่าเล่าไปเยอะแล้วจะบอกว่าครูมาค้นค้นพบศาสตร์ของ NLP ครูเป็นคนหนึ่งนะทุกคนที่บอกว่าครั้งแรกเลยโอ้โหมาหลอกเอาเงินอันนี้ครูพูดให้ฟังตรงๆนะคะเพราะว่าค่าคอร์สแพงแล้วก็มาเรียนแค่ให้คนคิดดีพูดดีทำดีแค่ให้คนอะไรแบบนี้เฮ้ยจริงๆครูคิดแบบนั้นจริงๆทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่มันโดนใจตอนไปเรียนเหนื่อยมาทั้งชีวิต ตามล่ามาทั้งชีวิต แล้วมันมีอะไรดีขึ้นบ้าง เฮ้ยมานึกถึงตัวเองทำงานตั้งแต่ยังเรียนทุกคนมีเงินเก็บเป็นล้านเรียนจบมีเงินเก็บเป็นล้านเก่งไหมทุกคนเก่งมากชมตัวเองตลอดนะคะ มานึกถึงตอนคำพูดตอนครูไปเรียน เฮ้ยจริงว่ะเงินหายหมดเลยไปไหนหมดวะเป็นหนี้อีกต่างหากนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าทุกคนเรียนรู้ชีวิตมาทั้งชีวิตแต่พิชิตอะไรไม่ได้เลย ครูเองค่ะ นะคะชนิตาแดงวิชัยเองค่ะที่ทำงานวัวตายควายล้มแล้วไม่เหลือควายสักตัวทุกคนค่ะไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นครูค่ะจึง คิดใหม่เลยทุกคนพลิกแพลงความคิดคิดใหม่ อย่าไปคิดเดิมๆนะคะอย่าไปคิดเดิมๆว่าต้องทำเยอะๆต้องทำหนักๆต้องแบบเฮ้ยทำหลายๆอาชีพเฮ้ยต้องมีแบบอย่างน้อยห้าอย่างนู่นนี่นั่นฟังครูนะทุกคนนะ ดูชนิตาค่ะทุกคนทำน้อยได้มากสวดมนต์เยอะๆทำบุญเยอะๆได้มากๆทุกคนไม่ได้บอกว่าโอ๊ยก็ใช่สิครูมีเงินทำบุญเยอะๆคุณคะ จะให้สอนอีกกี่ทีคะทำบุญ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเงิน แต่ถ้ามีเงิน ก็เป็นส่วนที่ทำให้บุญนั้นสมบูรณ์มากขึ้น คุณเคยฟังหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อไหมการทำบุญน่ะทุกคน เขาเริ่มจากการไม่ใช้เงิน แต่ใช้สติใช้สมาธิและใช้ปัญญา พอเราใช้สติสมาธิปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดเงิน พอก่อให้เกิดเงินเราจะรู้เลยว่าเงินเราไปก่อประโยชน์อะไรได้บ้างครูมาถึงวันนี้ ครูเห็นหมดเลยค่ะเห็นงานเห็นอาชีพเห็นธุรกิจเห็นความเหนื่อยเห็นความยากลำบากเห็นความป่วย เห็นหมดค่ะ เห็นแล้วสัมผัสทุกคนไม่ใช่แค่เห็นสัมผัสนะคะ ว่าครูผ่านมาหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นครูรู้ทุกข์เป็นยังไงครูรู้ความเจ็บปวดครูรู้ว่าเวลาเราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นมันเป็นยังไงแล้วครูก็รู้การสูญเสียทั้งหมดทุกคนครูเสียธุรกิจ ครูเป็นหนี้ครูไม่มีเพื่อนทุกคน มันคือการสูญเสียครูมีแค่ครอบครัว นะคะครูมีแค่ครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนครูจึงพูดได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่าถ้าครูสนใจที่จะทำอะไรให้ชีวิตครูดีขึ้น ครูทำสุดพลัง วันหนึ่งที่มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยปลายอุโมงค์อะทุกคน แค่เห็นเขามาแบบออกรายการทีวีอะค่ะว่า NLP มันเจาะเข้าไปในหูโสตประสาทเลยว่า NLP คืออะไรวะ แต่มันมีคำหนึ่งอะค่ะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจะพาเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอคุณเชื่อไหมเป็นคำพูดที่เบและบ้านมาก ถ้าเราฟังแล้วเราจะเฉยๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออก็นะสิ่งที่เขาก็พูดกันเต็มไปแต่สำหรับครูในวันนั้นไม่ใช่เลยทุกคนมันเป็นวันที่ครูรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละทำให้ครูค่ะเริ่มศึกษาเรื่อง NLP พอครูได้ศึกษาเรื่อง NLP ครูปฏิบัติธรรมทุกคนเริ่มปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดเริ่มเชื่อครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์บอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิทำครูบาอาจารย์บอกว่าต้องไปทำบุญทำครูบาอาจารย์บอกแบบนี้ทำทำหมดเลยเขาบอกว่าชีวิตไม่ต้องยากชีวิตไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นถ้าเรารู้วิธีเห็นไหม ครูเปลี่ยนจากการทำเป็นหาวิธีการ หลายคนตอนนี้ลงมือทำลงมือทำไปดูดวงแล้วก็เชื่อดวงจิตตกจิตนอยครูไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานเหมือนในอดีตได้แล้วนั่นแสดงว่าชีวิตครูต้องเปลี่ยนค่ะทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง คุณคะการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นดีเสมอ เราจะเปลี่ยนเราไปในทิศทางไหนล่ะ หาทิศหาทางให้กับตัวเอง ครูเปลี่ยนตัวเองโดยการศึกษาก่อนค่ะทุกคนดูทิศดูทางศึกษาดูดวงดูหมอเป็นคนชอบดูหมออยู่แล้วเอาสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะไปเรียนไปศึกษาไปรู้นี่แหละค่ะครูถึงบอกคุณว่าถ้ารู้ไม่จริงครูไม่พูดครูเป็นคนต้องรู้จริงแล้วเอามาพูด